มาถึงช่วงนี้คุณผู้ชมครับช่วงแรกของพบหมอรามานะครับ Rama Update นั่นเองช่วงที่เรากลับมาพร้อมกับข่าวสารสุขภาพทุกวันอัปเดตให้กับคุณผู้ชมนะครับวันนี้อาจารย์ฮะก่อนที่เราจะเข้าเดี๋ยวมาพูดถึงเรื่องราวของดอกไม้สีแดงดอกป๊อปปี้ที่เราติดกันอยู่บนหน้าอกสักนิดหนึ่งดีกว่านะฮะอาจารย์
เนื่องในอะไรครับเต๋อ
วันพรุ่งนี้ครับอาจารย์วันที่สามกุมภาพันธ์นี่ก็เป็นวันทหารผ่านศึกของเรานะครับอาจารย์
อ๋อครับผมเป็นประจำทุกปีใช่ไหมครับ
ทุกปีเลยครับอาจารย์ฮะ
มีความหมายพิเศษนะดอกป๊อปปี้ความความหมายเขาเป็นอย่างไร
โอ้เพื่อเป็นการระลึกถึงทหารใช่ไหมฮะอาจารย์อันนี้เรื่องของสีแดงเนี่ยอาจารย์ดอกป๊อปปี้เขาบอกว่าน่าจะเป็นการแทนเลือดของเหล่าทหารที่
ครับผมทหารผ่านศึก เสียสละ
หลั่งออกมาเสียสละให้พวกเราเนี่ยนะฮะอาจารย์
ชโลมดินเพื่อที่จะปกป้องคนที่อยู่เบื้องหลัง
นั่นสิอาจารย์ ครับ
นะครับประชาชนธรรมดาแต่ว่าดอกป๊อปปี้เองเนี่ยนะครับรายได้ก็ไม่ใช่แค่
อืม
แค่บำรุงทหารผ่านศึกนะครับ
ครับ
บำรุงเบื้องหลังของทหารผ่านศึกก็คือครอบครัวของท่าน
ครับ โอ้จริงครับอาจารย์
ครอบครัวลูกหลานภรรยาพ่อแม่ที่ ลูกไปบาดเจ็บนะฮะหรืออาจจะเสียชีวิตนะฮะจากการเสียสละปกป้องเป็นรั้วของชาติและเสียชีวิตใช่ไหมครับหรือว่าบาดเจ็บ
อืม ครับ โอ้ครับอาจารย์
พิการก็เอาเงินก้อนนี้ไปช่วย
ครับ
นะฮะช่วยทหารนะครับช่วยครอบครัว
อืม ครับ
ทุนการศึกษาให้แก่บุตรหลานตลอดจนดูแลการรักษาพยาบาลต่อๆไป
ครับ โอ้ ครับนี่นะฮะก็วันพรุ่งนี้แล้วถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันสำคัญถ้าช่วงนี้เองเนี่ยไปไหนมาไหนแล้วก็พบเจอกับพี่ทหารพร้อมกับดอกป๊อปปี้เนี่ยนะฮะก็สามารถอุดหนุนกันได้
นะครับ ครับ อ่าหรือเด็กน้อยบางทีก็ มักจะเอาเด็กมาขายเด็กก็เป็นลูกหลานทหารนะครับ
ครับ ครับอาจารย์
แถวๆนี้นะครับแถวๆโรงพยาบาลพระมงกุฎ
ครับ อืม
อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
เจอแน่นอน
พรุ่งนี้นะครับมีวางพวงมาลาด้วยนะครับเพราะว่าก็เป็นอนุสาวรีย์ของทหารนะครับ
ครับอาจารย์ ครับ ครับ อืมเป็นการแสดงความเคารพนะฮะอาจารย์ต่อทหารที่แหมทำสงครามแล้วก็เป็นรั้วของชาติทำหน้าที่จริงๆนะครับ
ครับ ครับ เสียสละเลือดเนื้อให้พวกเรานะครับ
ครับเอาล่ะคุณผู้ชมครับมาเริ่มต้นอัปเดตข่าวกันครับวันนี้ข่าวแรกของเรานะครับฝากเตือนพ่อแม่พี่น้องทางภาคเหนือนะครับแต่ว่าจังหวัดเชียงใหม่อันนี้เนี่ยฮะอาจารย์เตือนว่าไข้หวัดใหญ่เนี่ยกลับมาระบาดหนักเลยนะครับทันตแพทย์ดรสุรสิงห์วิศรุรัตน์ครับรองนายแพทย์
ครับ
สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ครับเปิดเผยว่าขณะนี้ที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยนะครับมีรายงานพบการระบาดของโรคไข้หวัดใหญ่เกิดขึ้นเป็นจำนวนมากครับเบื้องต้นเนี่ยพบว่ามีหลายโรงเรียนนะครับในเขตตัวเมืองเชียงใหม่ที่เด็กนักเรียนเนี่ยได้ป่วยเป็นโรคไข้หวัดใหญ่พบทั้งที่เป็นสายพันธุ์ เอ และสายพันธุ์ บี ซึ่งมีโรงเรียนชั้นประถมและมัธยมศึกษาในเขตตัวเมืองเชียงใหม่บางแห่งนะครับได้สั่งปิดเรียนเพื่อสกัดกั้นการระบาดของโรคไปบ้างแล้ว ทั้งนี้ครับพบผู้ป่วยแล้วกว่าสามร้อยรายด้วยกันพร้อมเตือนสถานศึกษาหากพบเนี่ยนะครับไม่ต้องห่วงเรื่องของภาพลักษณ์จนทำให้ปัญหาเนี่ยอาจจะเกิดมาลุกลามภายหลังได้นะครับควรจะหยุดเรียนเพื่อดำเนินการป้องกันการระบาดในวงกว้างดีกว่าล่าสุดเนี่ยมีโรงเรียนต่างๆในเขตเมืองเนี่ยนะครับทยอยปิดไปแล้วเช่นโรงเรียนเลยีน่าเชรีวิทยาลัยนะครับโรงเรียน Prince Royal วิทยาลัยโรงเรียนดาราวิทยาลัยและโรงเรียนมงฟอร์ตวิทยาลัยแผนกประถมนะครับซึ่งหยุดเรียนเฉพาะห้องเรียนเพื่อป้องกันการระบาดของเชื้อทั้งนี้หากโรงเรียนใดนะครับพบเด็กป่วยต้องสงสัยสามารถแจ้งทางสาธารณสุขได้ทันทีเลยเพื่อเข้าไปช่วยดูแลควบคุมอีกทางหนึ่งนะครับอืม เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาครับอาจารย์เราพูดคุยกันไปถึงการรายงานเนี่ยนะครับว่ามีโรงเรียนหนึ่งที่จังหวัดเชียงใหม่ปิดโรงเรียนไปเลยครับเพราะว่าพบการระบาดของไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์
ครับ ครับ
บี นั่นเองนะฮะแต่ว่ามาอาทิตย์นี้ดูเหมือนการแพร่ระบาดเองเนี่ยจะกลุกลามนะอาจารย์
ครับผมใช่ฮะก็มีการระบาดมากขึ้นในหลายโรงเรียนนะครับก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับว่าไข้หวัดกับฤดูหนาวเนี่ยครับเชื้อไวรัสก็เติบโตแล้วก็แพร่กระจายกันได้ง่าย
ครับ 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 ครับครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในชุมชนหรือในสังคมที่อยู่ร่วมกันเช่นนักเรียนเป็นต้นโรงเรียนนักเรียนอะไรนะครับก็มักจะทำให้เกิดการแพร่กระจายได้โดยเร็ว
โอ้ครับ ครับครับ ครับ
มันเนี่ยก็จึงไม่ต้องสงสัยว่าเป็นที่มาว่าไข้หวัดใหญ่เนี่ย
ครับ
ทำให้โรงเรียนหนึ่งปิดปิดบางห้องปิดทั้งโรงเรียน
อืม ครับครับ
ก็แพร่มาอีกโรงเรียนหนึ่งต่างๆเพราะว่าเนื่องจากว่าในชุมชนตามห้างสรรพสินค้าตามที่ชุมชนต่างๆเช่น
โอ้ ครับ ครับ
รถไฟฟ้าก็ต้องระมัดระวังนะครับแม้ว่าเชียงใหม่จะไม่มีนะเชียงใหม่อาจจะเป็นรถเมล์หรือว่ารถรถ
โอ้ ครับครับ ครับ รถสองแถวแดงนะครับอาจารย์
รถสองแถวแดงนะครับ นะฮะหรือว่าตามห้างตามโรงหนังต่างๆนะครับใครที่เป็นหวัดก็
ครับ ครับ อืม
อย่าไปแพร่เชื้อนะครับอยู่ในชุมชนก็ใส่หน้ากาก
ต้องระมัดระวังนะอาจารย์ ครับ
อนามัยซะนะครับ
อืม อ้าวอาจารย์แต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องราวของการระบาดของไข้หวัดใหญ่เองเนี่ยเรานึกถึงภาพของภาคเหนือทั้งภาคเนี่ยนะฮะอาจารย์จริงๆก็มีหวัดเอ่อมีมีตัวเมืองใหญ่ๆหลายจังหวัดเลยนะฮะอาจารย์อันนี้อาจารย์มองว่าทำไมเชียงใหม่เองเนี่ยในเขตตัวเมืองถึงมีการแพร่กระจายของไข้หวัดใหญ่ที่ลุกลามมากกว่าจังหวัดอื่นๆจนเป็นที่มาของการปิดโรงเรียนเยอะเลยนะฮะอาจารย์
ครับ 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 ครับจริงๆแล้วเนี่ยเกี่ยวข้องกับอากาศแน่นอนอยู่แล้วนะครับอากาศเนี่ยเราเราบอกไม่ได้หรอกครับว่าทำไมเชียงใหม่ถึงถึงมีโอกาสที่จะเป็นมากกว่าคนอื่นๆหรือจังหวัดอื่นๆแต่ว่านะครับสันนิษฐานว่าเกี่ยวข้องกับอากาศที่เย็นลงนะครับตลอดจนมีการเติบโตของเชื้อไวรัสทำให้มีการแพร่กระจายได้นะครับและเชียงใหม่เองก็เป็นชุมชนเป็นเมืองที่มีความหนาแน่นนะครับถ้าถ้าเกิดว่าบางจังหวัดที่มีการกระจายตัวของชุมชนเนี่ยไกลๆกันนะครับ
ครับ ครับ อืม
บ้านหนึ่งอยู่ห่างอีกหลังหนึ่งห้ากิโลสิบกิโลนะฮะนักเรียนในห้องเรียนก็มีไม่เยอะ
ครับ ครับ
ก็จะแพร่การแพร่กระจายก็จะเป็นไปได้ยากกว่า
อ๋อครับอาจารย์
นะครับถ้าเป็นเชียงใหม่เนี่ยโอ้โหห้องเรียนหนึ่งมีสามสิบสี่สิบคนนะครับกลับไปก็ไปแพร่เชื้อต่อให้ที่บ้านไปแพร่เชื้อต่อให้น้องน้องไปโรงเรียนไปแพร่เชื้อที่โรงเรียนใหม่อีกโรงเรียนน้องอีกห้องเรียนน้องอีกเพราะฉะนั้นการแพร่เชื้อในชุมชนเนี่ย
ครับ ครับ อืม ครับครับ อืม โอ้โฮครับอาจารย์ ครับ อืม
ย่อมจะเร็วกว่า
ครับ
ในชุมชนที่ไม่แออัดนะครับ
โอ้นะฮะแล้วเชียงใหม่นี่ก็เหมือนจะเป็นชุมชนกึ่งเมืองหรือว่าเป็นเมืองไปแล้ว
ใช่ครับถูกต้องเลยครับ
เจ้าก็ว่าได้นะฮะอาจารย์ครับคราวนี้ฮะกลับมาพูดถึงเรื่องราวของไข้หวัดใหญ่ครับอาจารย์เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเราพูดถึงการแพร่กระจายของไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ บี
ครับ
แต่อาทิตย์นี้อาจารย์ฮะผ่านไปอาทิตย์เดียวพบทั้งสายพันธุ์ เอ และสายพันธุ์บี
อืม
ฮะอาจารย์
จริงๆสายพันธุ์ A กับสายพันธุ์ B ก็ไม่ได้ต่างกันมากมายนะฮะคือคือมันต่างกันนั่นแหละแต่ว่ามันมีโอกาสที่จะเกิดการแพร่กระจายได้ได้ทั้งสายพันธุ์
ครับ
A และก็ B
ครับ
สายพันธุ์ A มักจะเป็นระดับโลกสายพันธุ์ B มักจะเป็นระดับชุมชน
โอ้ โอ้ครับอาจารย์
ถ้าสายพันธุ์ C ก็เป็นไข้หวัดกระจอกกระจอกที่เราอาจจะมีอาการน้อย
อ๋อ นิดหน่อยนะฮะอาจารย์
นิดหน่อยนะครับแล้วก็ยังมี มีมีมีกลุ่มย่อยอีกเช่นสายพันธุ์ A อาจจะเป็น H กับ N ที่เราเคยได้ยินกันนะฮะเอชไฟว์
ครับอาจารย์
เอ็น วัน แต่อันนั้นไม่ใช่ไข้หวัดใหญ่
ครับ
สายพันธุ์ A นะครับแต่มันมันมันจะแบ่งกลุ่มย่อยตาม H กับ N ไปอีก
ครับโอ้โฮ
นะครับเช่นเอช หนึ่ง เอ็น หนึ่ง อะไรเงี้ยตาม
ครับ
ตามลักษณะของการตรวจโปรตีนของไวรัสนะครับแต่ทั้งหมดเนี่ยคือไวรัส
โอ้ ครับ
สายพันธุ์ A สายพันธุ์ B นี่คือไวรัสไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์
ครับ
A B เนี่ย C เป็นไวรัสทั้งสิ้น ซึ่งการแพร่กระจายเนี่ยเป็นไปได้เร็วมากนะครับแต่ว่าไวรัสพวกนี้เนี่ยมันมักจะอยู่ในสิ่งมีชีวิตมักอยู่ในคน
ครับ ครับ อ๋อ
นะครับถ้ามันอยู่ตามพื้นตามดินตามทรายที่ไม่มีเซลล์เนี่ย
ครับ ครับ
มันตายเร็วนะครับโดนโดนแสงแดดโดนอะไรเงี้ยนะฮะอากาศที่ร้อนอากาศที่แห้ง
แป๊บเดียวก็ครับ อืม ครับ
นะครับมันก็จะตายไปแล้วแต่ว่าถ้าเกิดมันอยู่ในคนเนี่ยมันแพร่กระจายจากคนสู่คนเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
มันก็จะสามารถเจริญเติบโตแล้วก็ทำให้เกิดอาการของโรคต่างๆได้
โอ้ ครับอาจารย์ครับ
นะครับ
แล้วอย่างงี้พูดถึงแนวทางในการรักษา แสดงว่าเราก็ไม่ต้องกังวลไป ไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์
ครับ
เอ หรือว่าสายพันธุ์ บี เนี่ยนะครับอาจารย์
ครับ คือพวกนี้ในกลุ่มนี้เนี่ยมักจะมีอาการ ในกลุ่มใหญ่มักจะเป็นไม่รุนแรงนักนะครับเช่นมีน้ำมูกมีมีไข้สูงอาจจะมีไข้สูงมีน้ำมูกแล้วก็
ครับ อืม ครับ
ปวดเมื่อยปวดเมื่อยตามตัวนะครับแล้วก็อาจจะอ่อนเพลียมากทานอาหารไม่ได้อาจจะมีคลื่นไส้อาเจียนบ้างนะครับหรือจะมีท้องเสียบ้างนะครับพวกนี้อาการสัก
ครับครับ
สามถึงห้า วันก็จะหายก็จะดีขึ้นถ้าได้รับการพักผ่อนอย่างเต็มที่นะครับ
ครับ ครับ
แต่ว่าคนไข้ในกลุ่มที่จะระวังคือคนที่ภูมิคุ้มกันไม่ดีนัก
ครับ
นะฮะเช่นเด็กน้อยหรือว่าเป็นผู้สูงอายุหรือคนที่มีโรคปอด
อืม ครับ
อยู่นะครับอาจจะมีโรคหอบหืด
อื
สูบบุหรี่จัดเคยเป็นวัณโรคปอดนะครับหรือว่ามีนอนติดเตียงอยู่ที่บ้านนะครับหรือว่าแม้กระทั่งกลุ่มผู้ที่มีตั้งครรภ์
มครับ ครับ อ๋อ
ก็ต้องระมัดระวังที่จะติดเชื้อได้ง่ายนะครับอันนี้แต่ว่าโดยทั่วไปในประชาชนธรรมดาทั่วๆไปที่เรามีความแข็งแรงอยู่พอพอสมควรเนี่ยนะครับก็พักผ่อน
ครับ อืม ครับ
สามถึงห้า วันก็หายไปได้เองนะครับ
อ้อ ครับอาจารย์ อา คราวนี้ครับอาจารย์ เรื่องที่ใกล้ตัวอย่างไข้หวัดใหญ่เนี่ยนะครับโดยมากแล้วเราก็เชื่อว่าเราเองเนี่ยก็บางทีหลงลืมไปนะครับอาจารย์ว่าจริงๆแล้วควรจะดูแลรักษาสุขภาพกันอย่างไร
ครับ ครับ
แต่ว่าอีกหนึ่งเรื่องครับอาจารย์ที่น่าจะเป็นหัวใจสำคัญเลยของเรื่องในการแพร่ระบาดเนี่ยครับอาจารย์
ครับ
ช่วงเวลาที่เรามีตัวอาการหรือว่าตัวไวรัสแล้วครับอาจารย์
ครับ
ระยะเวลาในการแพร่ให้คนอื่นเนี่ยอาจารย์
อืมครับผม
มันเริ่มขึ้นตั้งแต่วันไหนครับ เพราะบางครั้งเองรับมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะครับอาจารย์ แล้วก็แพร่ต่อไปเสียแล้ว
ครับผม อันนี้ยาก
ครับ
เนื่องจากว่าอาการแต่ละคนไม่เหมือนกันเพราะจริงๆแล้วอาการเนี่ยอาจจะเริ่มแพร่ตั้งแต่วันที่มีไข้
โอ้ ครับ
หรือไข้หายแล้วแต่ยังมีไอจามอยู่ก็สามารถที่จะแพร่กระจายได้
ก็ยังแพร่ได้ อ๋อ
นะอันนี้บอกยากนะครับแต่ว่าในช่วงที่มีไข้เนี่ยนะครับหรือว่าในช่วงที่มีการมีอาการปวดเมื่อยตามตัวเพราะไข้บางคนก็ไม่เท่ากัน
ครับ ครับ ครับ
นะไข้บางคนไข้สูงมากเลยเดี๋ยวยิ่งเด็กๆไข้บางคนก็ไข้ตัวรุมๆนิดหน่อยก็ไม่เท่ากันนะครับ
อืม ครับ
เพราะเนี่ยจริงๆแล้วอาการไข้ก็บอกยากเหมือนกันแล้วก็แต่อาการที่จะเกี่ยวข้องกับการแพร่กระจายก็คือพวกมีน้ำมูกไหล
ครับ ครับ
มีไอมีจามนะฮะแล้วก็ในช่วงนั้นนี่ก็จะเป็นการแพร่กระจายทาง
อืม
ทางสิ่งคัดหลั่งที่ออกมาจากจมูกจากปากของคนไข้ได้เราก็ต้องใส่หน้ากากอนามัย
ครับ
นะครับ
นี่ฮะอาจารย์ แล้วอย่างนี้ครับ ถ้าพูดถึงเรื่องของการแพร่ระบาดณตอนนี้เองเนี่ยนะฮะอาจารย์ดูจากสถานการณ์แล้วที่มีรายงานค่อนข้างเยอะนะครับ รวมไปถึงการปิดโรงเรียนที่ถือว่าเป็นโรงเรียนใหญ่ๆนะฮะในเชียงใหม่เองทั้ง
ครับ
สี่ สถาบันณตอนนี้น่าจะเป็น ห้า หก แล้วนะฮะอาจารย์ฮะ
ใช่ครับ
โดยภาพรวมแล้วอาจารย์มองว่าครั้งนี้นี่แพร่ระบาดเร็วแล้วก็รุนแรงไหมฮะ
จริงๆแล้วผมคิดว่าก็ไม่ได้รุนแรงมากกว่าปกตินักนะครับจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องปกติของการแพร่กระจาย
ครับ ครับ
ได้เร็วในสังคม ที่มีประชาชนหนาแน่น
ครับ ครับ
นะครับเช่นกรุงเทพเชียงใหม่ ขอนแก่นอะไรอุดรธานีหาดใหญ่นะสงขลาก็อาจจะมีการแพร่กระจายได้มากกว่าปกติ
ครับ
กว่าชุมชนบางชุมชนบางจังหวัดที่มีการกระจายของประชากรเนี่ยเป็นแบบเบาบางเพราะฉะนั้นจริงๆผมก็คิดว่ามันก็เป็นข้อควรระวังนะครับที่เราจะต้องควบคุมให้ได้นะครับคุณครูผู้ปกครองตลอดจน
ครับ ครับ อืม ครับ
สาธารณสุขจังหวัดหรือว่าโรงพยาบาลนี่ก็ล้วนแล้วแต่ร่วมมือกันในการป้องกันการแพร่กระจายแต่ว่าไม่ยังไม่ใช่เป็นเรื่องที่น่าตกใจอะไรครับ
ครับ อืม ครับอาจารย์ อย่างนี้โดยมาตรการแล้วครับอาจารย์ถ้ารู้ว่ามีผู้ที่เป็นเชื้อ
ครับ
เอ่อ มีไข้หวัดใหญ่เนี่ยนะครับ
ครับ
คือแพร่ระบาดกันค่อนข้างเป็นจำนวนมาก
ครับ
ภายในโรงเรียนหรือว่าสถานศึกษาใดๆก็แล้วแต่ เขามีมาตรการไหมฮะอาจารย์ว่าถ้าบอกว่าปิดต้องปิดกี่วันจะต้องทำความสะอาดยังไงบ้างอย่างเงี้ยฮะอาจารย์
ครับ ครับ เอ่อก็อันนี้เขามีมีมีแผนกันอยู่นะครับโดยที่ผู้อำนวยการโรงพยาบาลผู้อำนวยการโรงเรียนเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
จะมีการติดต่อประสานงานกับผู้ดูแลสาธารณสุข
ครับ
จังหวัดนะครับซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับสาธารณสุขจังหวัดหรืออาจจะเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลประจำจังหวัดก็ได้นะครับที่จะถามจังหวัดว่าเนี่ยมีการแพร่ระบาดมีนักเรียนห้าสิบคน
ครับ ครับ ครับ
เอ่อมีเด็กเป็นอยู่ประมาณสามคนห้าคนอะไรเงี้ยนะครับจำเป็นต้องปิดห้องเรียนหรือยัง
ครับ ครับ อ๋อ
หรือว่า จำเป็นต้องปิดโรงเรียนหรือยัง
ครับ
ถ้าปิดแล้วต้องปิดกี่วัน
อืม ครับ
ปิดในระหว่างที่ปิดทำความสะอาดอย่างไรก็จะมีมาตรการที่ค่อนข้างชัดเจนเช่นเราก็ต้องแน่นอนครับในช่วงที่ปิดเนี่ยก็จะมีเจ้าที่ที่มาเปิดห้องกวาดเช็ดถูแต่เจ้าที่เองก็ต้องป้องกันตัวเองนะฮะก็ต้องใส่หน้ากากอนามัยเปิดประตูเปิดหน้าต่างให้ลมระบายให้มีการถ่ายเทของอากาศตลอดจนให้แสงแดดเนี่ยมาทำลายเชื้อ
โอ้ ครับ ครับ อืม ครับ อ๋อ ครับ อ๋อ
โดยธรรมชาตินะครับจะเอาแอลกอฮอล์หรือจะเอายาฆ่าเชื้อไปเช็ดในห้องก็มีบ้างเหมือนกันแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญกว่าก็คือการที่
ครับ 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 ครับ
ปลอดจากคนสักระยะหนึ่ง
ครับ
ถ้าในห้องเนี่ยปลอดจากคนปลอดจากสิ่งมีชีวิตเนี่ย
ครับ
สักพักเนี่ยเชื้อไวรัสก็ตายไปได้เอง
อ๋อ
นะครับ
นะครับ อันนี้ก็เป็นมาตรการในการดูแลนะครับ ควบคุมการระบาดด้วย
ครับ
สุดท้ายครับอาจารย์สำหรับเรื่องราวของไข้หวัดใหญ่ที่กำลังระบาดกันอยู่ที่เชียงใหม่ณตอนนี้หรือว่าภาคเหนือเองเนี่ยนะครับ วิธีการป้องกันครับอาจารย์ตั้งแต่นักเรียนสถานศึกษารวมไปถึงครอบครัวเอาทุกรูปแบบเลยฮะอาจารย์
ครับ ครับ คือจริงๆเอาสั้นๆนะครับว่าการป้องกันการเป็นไข้หวัดใหญ่หรือไข้หวัดทั่วๆไปเนี่ยครับเราก็ยังหลีกเลี่ยงปัจจัยเดิมนะครับที่เราเคยพูดกันเรื่องของสุขอนามัยไม่พ้นนั่นนั่นก็คือว่าเราก็ต้องล้างมือ
ครับ ครับ
การล้างมือนี่เป็นการทำลายเชื้อที่ดีที่สุดเลยง่ายๆเลยนะครับล้างมือด้วยน้ำประปาก็ได้หรือล้างมือด้วย แอลกอฮอล์หรือเจลที่
ครับ
บีบบีบแล้วก็มีเจลออกมาล้างมือก็ได้เหมือนกัน
ครับ ครับ
นะฮะเพราะว่าเนื่องจากว่าเชื้อพวกนี้เนี่ยมันจะสัมผัสอยู่ตามมือของเราเพราะว่าเรามักจะเอามือเราเนี่ยไปปิดปากไปไอไปจามแล้วก็ไปบิดลูกบิดประตูไปกดเลขลิฟต์ไปยืนเกาะบันไดเลื่อนไปโหนราวรถเมล์ต่างๆก็
ครับ ครับ อืม จริงครับอาจารย์
เชื้อโรคทั้งนั้นเลยนะเพราะฉะนั้นจริงๆถ้าเกิดว่าเราออกมาจากที่ชุมชนหรือว่ากำลังจะเข้าบ้านหรือว่าพอเข้าบ้านไปแล้วเนี่ยก็ต้องล้างมือก่อนนะฮะล้างมือแล้วก็รักษาร่างกายให้แข็งแรงตามปกตินั่นแหละครับเพราะว่าบางครั้งเราป้องกันตัวเองอย่างไรเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ โอ้ ครับ ครับ
เราก็อยู่ในชุมชนเราก็ต้องพบปะกับผู้คนเราก็ต้องมีร่างกายที่แข็งแรงมีภูมิคุ้มกันส่วนตัวถ้าเป็นหวัดจะได้เป็นน้อยแล้วก็เป็นหายเร็วเป็นระยะสั้น
ครับ อืม อืม ครับอาจารย์
นะครับ เราป้องกันตัวเองแล้วป้องกันคนในครอบครัวด้วยนะครับถ้าเกิดว่ามีใครในครอบครัวเนี่ยมีอาการเหมือนกับจะเป็นไข้หวัด
ครับ ครับ
ปวดเมื่อยตามตัวแน่นอนนะครับถ้าเป็นเด็กเล็กพ่อแม่ก็ต้องดูแล
ครับ
เช็ดเนื้อเช็ดตัวแต่ก็ต้องดูแลตัวเองด้วยไม่ให้เชื้อโรคจากลูกเนี่ยนะครับหรือจากหลานจากเด็กนะครับ
อืม ครับ ครับ
ถ่ายทอดมายังสู่อย่างผู้ที่ดูแลก็ต้องใส่หน้ากากอนามัย
โอ้ ครับ
นะครับล้างไม้ล้างมือหลังจากทำความสะอาดหรือให้การดูแลเด็กน้อยหรือว่าผู้ใหญ่ที่เป็นไข้หวัดนี้นะครับล้างมือเป็นเรื่องสำคัญใส่หน้ากากอนามัยเป็นเรื่องสำคัญดูแลร่างกายสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญ
ครับ อืม ครับ
นะถ้ามีอาการถ้ามีใครในบ้านของท่านเนี่ยสงสัยเป็นไข้หวัด
ครับ
นะครับท่านก็ให้แยกไว้แยกไว้ห้องใดห้องหนึ่งตลอดจนให้พักผ่อนให้ให้เต็มที่นะครับแล้วก็ดื่มน้ำให้ดื่มน้ำสะอาดสะอาดแล้วก็กินอาหารที่มีสุขภาพรักษาสุขอนามัยต่างๆนะครับทิชชู่ที่เช็ดหรือกระดาษชำระที่ใช้เช็ดน้ำมูกต้องทิ้งเลยนะครับไม่มีการไปวางระเกะระกะตามบ้านนะครับหัวเตียงอะไรนะครับหรือว่าบนโต๊ะเนี่ยไม่ได้นะครับถ้าใครสูบบุหรี่อยู่ในช่วงที่เป็นหวัดก็ต้องงด
ครับ ครับ ครับครับ อืม โอ้ครับ โอ้ ครับ ครับ
งดไปแล้วหายหวัดงดไปเลยงดต่อก็ได้ก็ไม่ว่ากันก็ไม่ว่ากันแต่ว่าถ้าใครอาการมากขึ้นเลยเช่นไข้สูง
ก็ดีนะครับเลิกเลย ครับอาจารย์
สี่สิบองศา
ครับ อืม
มีผื่นขึ้นมีคลื่นไส้อาเจียนทานอาหารได้น้อยก็ต้องรีบพามาโรงพยาบาลเขาก็จะให้น้ำเกลือแพทย์ก็จะพิจารณานอนโรงพยาบาลให้น้ำเกลือตลอดจนอาจจะให้ยาต้านไวรัสทำให้ไข้หวัดเนี่ยหายเร็วขึ้น
ครับ ครับ อืม ครับ โอ้ ครับ ครับ
นะครับ
นะฮะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นวิธีการป้องกันนะครับดูแลสุขภาพร่างกายของเราในช่วงนี้ด้วยนะครับ
ครับ
ไม่ใช่เฉพาะคุณพ่อ เอ่อ พ่อแม่พี่น้องชาวภาคเหนือเท่านั้นนะครับเชื่อว่าตอนนี้ก็น่าจะทำกันได้ทั่วประเทศนะครับ
ครับ
อาจารย์ครับ
ครับ
สำหรับโรคนี้มาต่อกันที่อีกหนึ่งข่าวครับ เรื่องราวของอาการติดเกมครับอาจารย์
ครับ
อาจารย์เคยเล่นเกมไหมครับอาจารย์
เคย
อาจารย์เล่นเกมนานสุด อาจารย์น่าจะใช้เวลา ผมว่าน่าเป็นหลักนาทีอย่างอาจารย์เนี่ย เพราะว่าไม่น่าจะมีเวลา
เป็นชั่วโมงก็มีเหมือนกันตอนตอนเด็กๆอะไรเงี้ยนะฮะ
มีเหมือนกันใช่ไหมอาจารย์ ครับ
เกมอะไรนะฮะรถถังยิงปะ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 อะไรเงี้ยใช่ไหมฮะก็มีเหมือ้นกันเป็นทีวี
รถถังโอ ครับอาจารย์ ครับ
เครื่องสีแดงๆแล้วมี
ครับ
มีตลับคล้ายๆตลับเทปเสียบปลั๊กเข้าไป
ครับ อาจารย์ทราบหรือเปล่าครับสิ่งที่อาจารย์กำลังเล่า
อันนั้นใช่ไหม
ถ้าเด็กมานั่งชมอยู่เนี่ย เด็กไม่เข้าใจนะอาจารย์กำลังพูดถึงอะไร
ไม่เข้าใจ เดี๋ยวนี้เขาเป็นสมาร์ทโฟนกันหมดแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับอาจารย์โอ้
ใช่ไหมครับ
วันนี้ข่าวนะฮะอาจารย์เป็นเรื่องราวของคนติดเกมครับอาจารย์
ครับ
ชายชาวไต้หวันนะครับ ติดเกมเล่น สาม วันติดต่อกันครับ จนเสียชีวิตคาจอเลยนะครับ ซึ่งคนในร้านเองเนี่ยนะฮะ ไม่ได้สนใจเลยก็นั่งเล่นกันต่อไปครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของชาวไต้หวันนะครับ เป็นชายวัย สามสิบสอง ปี ถึงแก่ความตายครับ หลังเล่นเกมออนไลน์ติดต่อกัน สาม วัน โดยที่นักเล่นเกมรายอื่นๆเนี่ยนะครับ ไม่ได้สังเกตเห็นเลยว่าเขาเนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว ทำให้เขากลายเป็นนักเล่นเกมรายที่สองนะครับของไต้หวันที่เสียชีวิตในลักษณะนี้ตั้งแต่เริ่มปีใหม่เป็นต้นมาชายคนนี้เนี่ยถูกพบว่าเสียชีวิตอยู่ในร้านอินเทอร์เน็ตคาเฟ่แห่งหนึ่งในเมืองเกาฉิงครับ เมืองใหญ่อันดับสองของไต้หวัน เมื่อวันที่ แปด มกราคมในสภาพนอนแน่นิ่งอยู่บนโต๊ะ ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลโดยด่วนนะครับ ก่อนคณะแพทย์ประกาศว่าเขาเนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว เนื่องจากหัวใจล้มเหลวนะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจกล่าวว่าชายรายนี้เนี่ยนั่งเล่นเกมมาตั้งแต่วันที่ หก มกราคม เขาตกงานมาได้สักระยะหนึ่งนะครับ แล้วก็มักจะมาเล่นเกมที่นี่เนี่ยเป็นประจำ เจ้าหน้าที่ก็แจ้งว่าขณะที่ตำรวจและทีมพยาบาลมาถึงที่เกิดเหตุ นักเล่นเกมรายอื่นๆเนี่ยยังคงตั้งหน้าตั้งตาเล่นเกมกันต่อไปนะครับ ราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ทั้งนี้เนี่ยเชื่อว่าหนุ่มผู้เคราะห์ร้ายรายนี้นะครับน่าจะเสียชีวิตมาหลายชั่วโมงก่อนที่เจ้าหน้าที่จะเดินทางมาถึง เพราะร่างกายเนี่ยเริ่มมีอาการแข็งตัวแล้ว พนักงานประจำคาเฟ่ครับกล่าวว่าลูกค้ารายนี้เนี่ยมักจะนอนคว่ำหน้าหรือเอนหลังบนเก้าอี้ เวลามีอาการเหนื่อยล้าเป็นประจำนะครับ เลยไม่มีใครสังเกตว่าลูกค้ารายนี้เนี่ยเสียชีวิตไปแล้วนะครับ ขณะที่นักเล่นเกมอีกรายนะครับที่เสียชีวิตที่กรุงไทเปในวันปีใหม่ ก็เล่นเกมติดต่อกันเป็นเวลา ห้า วันฮะอาจารย์โหอันนั้นทำลายสถิติโลกนะฮะเล่นเกม ห้า วันติดต่อกันเนี่ย ไม่ทำอะไรกันเลยละฮะ <laughs> เอาละฮะ มาพูดถึงเรื่องราวของผลพวงที่แหมต้องบอกว่าทุกอย่างมันมี
ครับ
ด้านดำด้านขาวนะฮะอาจารย์ฮะ
ครับ
ถ้าใช้อย่างพอดีพอดีนั่นก็อยู่ในจุดพอดีได้แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยฮะอาจารย์ถือว่าเป็นรายที่สองของไต้หวันแล้ว
ครับ ครับ
เสียชีวิตหลังจากที่เล่นเกม ติดกัน สาม วันฮะอาจารย์
ครับ
มันเชื่อมโยงกับเรื่องของภาวะหัวใจล้มเหลวได้ยังไงฮะอาจารย์
เป็นไปได้หรืออาจจะคือคือจริงๆแล้วการที่คนเราจะเสียชีวิตเฉียบพลันเนี่ยนะครับมันเป็นได้หลายกรณีนะครับแต่ว่าสุดท้ายสุดท้ายเนี่ยก็ต้องหัวใจล้มเหลวหรือไม่ก็หายใจล้มเหลว
ครับ ครับอาจารย์
ถ้าไม่หายใจก็ต้องหัวใจล้มเหลวอ่ะสองอย่างสุดสุดท้ายแต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นเนี่ยอาจจะเป็นได้จากหลายสาเหตุนะเขาอาจจะเป็นเขาอาจจะมีภาวะมีโรคประจำตัวอื่นก็ได้นะครับอาจจะเป็นมีภาวะน้ำตาลต่ำน้ำตาลสูงเป็นเบาหวานซ่อนเร้นอยู่ก็ได้นะครับหรือว่า
อืมครับ ครับ อ๋อ ครับ ครับ ครับ
มีมีอาการเหนื่อยมีก้อนเลือดจากที่ขานั่งนานๆก็อาจจะมีก้อนเลือดที่ขาเนี่ยไปหลุดไปที่หัวใจแล้วไปที่ปอดทำให้ขาดออกซิเจน
อืม ครับ
หรือบางคนก็อาจจะมีอาการอ่อนเพลีย นอนหลับลึก
ครับ
นะครับนอนแล้วก็มีอาการขาดอากาศหายใจ
อือฮึ
ก็เป็นไปได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเป็นได้หลายสาเหตุนะแต่ว่าที่จะบอกว่าเป็นจากหัวใจล้มเหลวเนี่ยก็บอกได้ยากเหมือนกันเพราะว่าคนที่เป็นหัวใจล้มเหลวจริงๆเนี่ย
ครับอาจารย์ โอ้โฮ ครับ ครับ ครับ
อาจจะเป็นภาวะสุดท้ายของทุกโรคก็ได้
ครับ
หรืออาจจะเป็นจากภาวะหัวใจล้มเหลวตั้งเริ่มต้นก็ได้
โอ้นะฮะอาจารย์แล้วอย่างงี้โดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเราต้องการจะรู้จริงๆอย่างงี้ก็ต้องชันสูตรกัน
นะครับนี่ก็บอกยาก ต้องชันสูตรศพ
โอ้โฮ
ก็ต้องส่งไปที่สถาบันนิติเวชของของเมืองเนี้ยนะครับของโรงพยาบาลแถวๆนั้นนะฮะเพื่อที่จะไปตรวจสอบให้ชัดเจนว่า
ครับ ครับ
เอ่อเสียชีวิตจากอะไรจากภาวะเริ่มต้นจากปอด จากหัวใจหรือว่าจาก ลำไส้กระเพาะอาหารเส้นเลือดหลอดเลือดหรือเป็นภาวะสมองนะครับก็มีเหมือนกันที่คนที่มีโรคหัวใจอยู่แล้วนะครับมีก้อนเลือดอุดตันในหัวใจแล้วก็ หลุดไปที่สมองก็จะทำให้เป็นอัมพาตหรือขาด
ครับ
ไม่หายใจได้น้อยลงก็เป็นไปได้เหมือนกัน
โอ้โฮ ครับอาจารย์
นะครับ
แล้วอย่างงี้คนที่ชอบเล่นเกมนานๆ หรือว่าใจจดใจจ่ออยู่กับการที่จะต้องจ้องอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะฮะอาจารย์อาจจะต้องเป็นการทำงานก็ว่า
ครับ
ก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะอาจารย์ เพราะว่าก็เคยมีรายงานการเสียชีวิตของคนที่นั่งทำงานเนี่ยนะฮะอาจารย์ สุดสัปดาห์นั่งไปเนี่ยนะฮะ แล้วก็ทำงานไปจนเพื่อนๆคิดว่าหลับฮะผ่านไปศุกร์เสาร์อาทิตย์ผ่านมา
อืม
มาเจอกันวันจันทร์ ปรากฏว่าตัวแข็งไปเรียบร้อยแล้วก็มีเหมือนกันเนี่ยนะฮะอาจารย์
ครับ ก็มีหัวใจวายอันนั้นก็มีหัวใจวายเหมือนกันถ้าเกิดหัวใจวายจริงๆล้มเหลวเฉียบพลันเนี่ยมักจะเป็นโรคหัวใจ
ครับอาจารย์ ครับ
ที่เช่นเป็นโรคเป็นโรคของหลอดเลือดหัวใจ
ครับครับ
หรือเป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับการเต้นของหัวใจที่ผิดปกติ
อ๋อ
นะครับในกลุ่มนี้ก็อาจจะมีมีหน้ามืดใจสั่นอยู่เป็นประจำอยู่แล้วหรือว่ามีอาการเคยมีการเจ็บหน้าอกหรือจะมีอาการเป็นโรคอ้วนต่างๆก็จะทำให้เป็นโรคหลอดเลือดหัวใจตีบได้นะครับ
ครับอืม ครับ อ๋อได้เช่นกันนะฮะอาจารย์ อย่างนี้อาจารย์พอจะมีวิธีการสังเกตอาการไหมครับหรือว่าอันนี้ทั้งคนที่จะต้องใช้ชีวิตอยู่ที่หน้าจอ
ครับ ครับ
รวมไปถึงคนที่จะต้องใช้ชีวิตอยู่ข้างๆกับคนที่ใช้ เอ่อ ใช้ชีวิตอยู่ที่หน้าจอเนี่ยฮะอาจารย์
ครับผมก็จริงๆแล้วเอ่อเราจะสังเกตคำถามคือเราจะสังเกตง่ายๆได้อย่างไรว่าเราเนี่ยเป็นโรคหัวใจหรือไม่
ครับ ครับ
นะครับถ้าเราเป็นโรคหัวใจแล้วมันก็จะมีอาการเหนื่อยง่าย
ครับ
เหนื่อยง่ายโดยเฉพาะยิ่งสัมพันธ์กับการทำงานนะครับการทำงานที่ต้องออกแรงเช่นวิ่งไม่ได้เลยเหนื่อย
อืม ครับ
นี่ก็อาจจะแค่ไม่แข็งแรงแต่ถ้าเป็นโรคหัวใจจริงๆต้องเดินก็เหนื่อย
ครับครับ ครับ
ขึ้นบันไดหนึ่งชั้นก็เหนื่อยและขึ้นไม่ไหวมีการหอบหรือเหนื่อยง่ายไม่พอยังมีปากเขียวตาปากเขียวนิ้วเขียวเล็บเล็บเล็บนิ้วนะฮะมีเขียวหรือว่าลิ้น
ครับครับ อืม ครับ อืม
นะแลบลิ้นมาโอ้โหลิ้นก็เขียวด้วย
ครับ
นี่ก็เป็นลักษณะว่าออกซิเจนเนี่ยไปเลี้ยงอวัยวะไม่พอ
อ๋อ
นะครับหรือโรคหัวใจอีกประเภทหนึ่งก็ประเภทขาบวม
ครับ
เท้าบวมขาบวมก็เกี่ยวข้องกับโรคหัวใจได้เหมือนกัน
อืม ครับ
หรืออาจจะมีอาการใจสั่นวูบ
อืม ครับ
นะครับก็เป็นโรคหัวใจได้เหมือนกันใจสั่นหรือเต้นผิดปกตินะครับหรืออาจจะมีอาการเจ็บหน้าอก
อ๋อ ครับ
เจ็บหน้าอกทั่วๆไปเนี่ยครับเจ็บหน้าอกเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะไม่ใช่หัวใจจะเป็นเรื่องของกล้ามเนื้อเป็นเรื่องของกระดูกกระดูกอ่อนต่างๆนะครับเส้นเอ็นต่างๆถ้าเป็นโรคเจ็บกล้ามเนื้อจากหัวใจก็มีจะมีลักษณะค่อนข้างเฉพาะ
ครับ ครับ
เช่นเจ็บหน้าอกข้างซ้ายอาจจะร้าวมาที่คอร้าวมาที่แขนนะฮะก็จะทำให้เราบอกได้ว่าเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของหัวใจขาดเลือด
อืม ครับ
งั้นอาการของเรื่องหัวใจโรคหัวใจนี่ก็มักจะมาด้วยเรื่องเหนื่อยง่าย
ครับ
นะครับเขียว
อืม
หรือว่าขาบวมหรือว่าเจ็บหน้าอกนี่ก็เป็นอาการหัวใจเริ่มต้นนะครับถ้าเกิดว่าบางทีมันมีเริ่มต้นกว่านั้นอีก
ครับ อืม ครับ ครับ
ก็คือไม่มีอาการ
ครับแล้วก็เกิดอาการเลย
งั้นถ้าเกิดใคร เกิดอาการเลย
โอ้
เริ่มต้น แอทแทก เลยโครมเลยนะครับไม่เคยมีอาการมาก่อนเลยก็เป็นไปได้เหมือนกัน
ครับอาจารย์ ครับ ครับ อืมครับ
นะครับบางคนก็เกิดกับนักกีฬาด้วยซ้ำไป
ครับ
นักกีฬาเราก็เห็นกันอยู่บ่อยๆใช่ไหมครับ
ครับ ก็ออกกำลังกายปกติร่างกายแข็งแรงดีเนี่ยนะฮะอาจารย์
นักกีฬา นักฟุตบอล แล้ววันดีคืนดีก็ช็อกวูบหมดสติเจ็บหน้าอก
ครับ ครับ อืม
เป็นหัวใจขาดเลือดไปเลยก็มีเหมือนกันเพราะเนี่ยจริงๆแล้วก็แม้ว่าท่านจะไม่มีอาการนะครับแต่ถ้าเกิดว่าท่านมีประวัติครอบครัวเป็นเรื่อง
ครับ
โรคหัวใจหรือว่าท่านตัวโรคท่านเองมีโรคความดันโลหิตสูงโรคไขมันในเลือด
ครับ
นะครับโรคเบาหวานหรือท่านอายุถึงเกณฑ์เช่นเกินสี่สิบแล้วเนี่ยนะครับก็แนะนำว่าควรจะต้องตรวจหัวใจเป็นประจำอยู่แล้วปีละครั้ง
ครับ อืม ครับ
ตั้งแต่ยังไม่มีอาการเพื่อที่จะป้องกันการ
ครับ อืม
มีโรคหัวใจที่ซ่อนเร้นอยู่นะครับจะได้
ครับ เพราะว่า
ค้นหาแล้วก็รักษากันนะครับ
แบบนี้ก็ถือว่าอยู่ในกลุ่มเสี่ยงด้วยนะฮะอาจารย์ครับ
ใช่ครับ
และอย่างนี้ฮะอาจารย์สำหรับเรื่องนี้เนี่ยนะฮะอาจารย์ให้อาจารย์ฝากเอาไว้ด้วยอีกเรื่องหนึ่งนะครับ อันนี้ไม่ว่าจะเป็นกรณีของการมีโรคหัวใจอยู่ก็ดี หรือไม่มีก็ดีเนี่ยนะครับแต่ว่าการติดเกมหรือว่าจะต้องใช้เวลาอยู่กับหน้าจอทุกหน้าจอไม่ว่าจะเป็นมือถือแท็บเล็ตหรือว่าหน้าจอคอมพิวเตอร์เนี่ยนะฮะอาจารย์
ครับ ครับอันนี้เป็น
หรือโทรทัศน์ด้วยก็ได้
ใช่อันนี้เป็นลักษณะของเด็กวัยนี้เลยนะครับเด็กวัยนี้เลยก็คือ
ครับ
generation เนี้ยเขามักจะอยู่กับตัวเองเยอะนะครับไม่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคอมพิวเตอร์เรื่องของมือถือต่างๆก็จะอยู่กับตัวเองบางทีก็ถ้านานเกินไปก็จะส่งผลเสียต่อสุขภาพได้นะครับร่างกายของเราก็จะไม่แข็งแรงมีการปวดแขนปวดขาปวดคอปวดนิ้วนะครับปวดตาหรือว่ามีการเครียดเกินความจำเป็นเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยวิธีการแก้ไขคือต้องเปลี่ยนอิริยาบถบ้างนะครับเพราะจริงๆแล้วเปลี่ยนอิริยาบถนั่นก็คือว่าเอาเราไปเล่นเกมสักพักนึงไปเดินเล่นหน่อยเดินเล่นไปนู่นไปนี่ไปเดินเล่นในสวนไปเดินเล่นในหมู่บ้านต่างๆนะครับแล้วก็ค่อยกลับอยากเล่นก็กลับมาเล่นใหม่เพราะเนี่ยการเปลี่ยนอิริยาบถเพื่อมีการออกกำลังกายบ้างเนี่ยทำให้เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้นหัวใจก็ทำงานได้ดีขึ้นนะครับร่างกายเราจะแข็งแรงมากขึ้นแล้วก็หลีกเลี่ยงจากการ
ครับ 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 อืม ครับ ครับ อืม ครับ
sudden death หรือว่าตายเฉียบพลันแบบนี้ได้ครับ
ครับ ครับ นี่นะฮะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอุทาหรณ์คุณผู้ชมครับ เรื่องราวของการเสพติดอะไรสักอย่างหนึ่งมากเกินไปเนี่ยนะครับ ก็ไม่เป็นผลดีเลย
อืม
มาต่อกันที่ข่าวที่สามครับ ข่าวนี้เราใช้ในการเปิดรายการในวันนี้ด้วยนะฮะบอกคุณผู้ชมว่าเรื่องราวของการขลิบอวัยวะเพศเนี่ยไม่ได้มีเฉพาะเพศชาย
ครับ ครับ
เพศหญิงก็มีเหมือนกันครับ หมอที่อียิปต์ครับเจอคุกหลังจากเด็กหญิงวัย สิบสาม ปีเนี่ยเสียชีวิตเพราะว่าขลิบอวัยวะเพศนะครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่เดือนมิถุนายนครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก รัสลันฟัตนะครับได้ฝ่าฝืนกฎหมายห้ามขลิบอวัยวะเพศหญิงในอียิปต์นะครับ โดยการขลิบอวัยวะเพศให้กับซูแฮอัลบาตา เด็กหญิงวัย สิบสาม ปี ตามความเชื่อของอียิปต์ดั้งเดิมครับ ว่าผู้หญิงที่ดีเนี่ยไม่ควรจะรับรู้รสชาติของการมีเพศสัมพันธ์ หรือมีอารมณ์ทางเพศ แม้ว่าจะมีคู่ครองก็ตามเนี่ยนะครับ โดยการขลิบอวัยวะเพศหญิงทำได้โดยการผ่าตัดเอาคลิตอริสออกนะครับ หรือปุ่มรับความรู้สึกเสียวซ่านรวมถึงผ่าบางส่วนของอวัยวะเพศภายนอกออกด้วยนะครับ แต่แล้วหลังจากผ่าตัดเสร็จเนี่ยซูแฮก็เสียชีวิตลง ส่งผลให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์กันในสังคมอียิปต์อยู่ช่วงหนึ่ง ขณะที่หมอรัสลันฟัตเนี่ยนะครับ ก็อ้างว่าการเข้ารับการผ่าตัดครั้งนี้เนี่ยเป็นความประสงค์ของพ่อเด็ก และว่าไม่ควรจะต่อต้านการขลิบอวัยวะเพศหญิงนะครับ อย่างไรก็ดีครับ หมอรัสลันฟัตก็ถูกตัดสินนะครับจำคุก สอง ปี จากการฆ่าคนตายโดยประมาทและคลินิกของเขาเองก็ถูกสั่งปิดเป็นเวลา หนึ่ง ปีครับ ส่วนพ่อของซูแฮก็โดนคดีด้วยนะฮะ แต่เขาจะถูกระงับการพิจารณาโทษเอาไว้ก่อน สาม เดือน ทั้งนี้สำหรับการขลิบอวัยวะเพศหญิงนี่เป็นเรื่องผิดกฎหมายในอียิปต์ตั้งแต่ปี สองพั ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ แต่ถึงอย่างนั้นเอง อียิปต์เนี่ยก็ยังเป็นประเทศหนึ่งที่มีสถิติการขลิบอวัยวะเพศมากที่สุดในโลกนะครับ
ครับ
อื้อหือ ก็เป็นความเชื่อที่ฟังแล้วก็ตกใจนะฮะอาจารย์
น่ากลัว ครับผมก็จริงๆแล้วที่เขาบอกว่าเขาขลิบอวัยวะเพศเนี่ยคือ
ครับ
เฉพาะส่วนมากกว่านะครับส่วนที่เราเรียกว่าปุ่มคลิตอริสนะครับ
ครับอาจารย์ ครับอาจารย์
ปุ่มคลิตอริส
ปุ่มคลิตอริสคืออะไรฮะอาจารย์ หน้าที่ของเขาคืออะไรฮะ
จริงๆแล้วปุ่มคลิตอริสเนี่ยก็คือก็ถ้าเปรียบเทียบของผู้ชายก็คือองคชาต
ครับ อืม
หรืออวัยวะเพศชายของของผู้ชายเนี่ยมีความยาวแต่ของผู้หญิงก็จะสั้นๆ
ครับ โอ้ ครับ
เล็กๆเพราะนี้ก็คล้ายๆกันคือในแง่ที่ว่าเอ่อก็จะเป็นปุ่มรับความรู้สึก
ครับ
นะครับทำให้ผู้หญิงเนี่ยมีความรู้สึกเสียวมีความรู้สึกมีเป็นการกระตุ้นทำให้เกิดการมีหลั่งสารหรือหลั่งน้ำเมือกเข้ามาในขณะที่มีการมีเพศสัมพันธ์ก็จะได้ไม่เจ็บไม่ไม่ปวดอะไรนะครับแต่ว่าอันนี้ก็เป็นปุ่มสำคัญ
ครับ ครับ อ๋อ ครับ ซึ่งนี่ถือว่าเป็นมันเหมือนเป็นกลไกทางธรรมชาติที่เราถูกสร้างมาให้เป็นแบบนี้นะอาจารย์
เป็นกลไกทางธรรมชาติเพราะฉะนั้นการ ใช่ครับเพราะฉะนั้นการที่จะไปตัดทิ้งไปขลิบมันออกเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ผิดปกติละ
ครับ อืม ครับ
นะครับในผู้ชายเองที่บอกว่าขลิบอวัยวะเพศชายเนี่ยนะครับมักจะเป็นการขลิบหนังหุ้มปลายอวัยวะเพศชายมากกว่าเพราะหนังหุ้มปลายเนี่ยถือว่าบางบางคนก็มีมากเกินไปก็ทำให้อวัยวะเพศชายเนี่ยมีการมีขี้ไคลมีสิ่งสกปรกอยู่นี่ก็ทำความสะอาดไม่ได้นะครับถ้าเกิดเราขลิบออกก็จะเปิดได้ดีก็จะทำให้ทำความสะอาดง่าย
ครับ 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 อืม ครับ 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 ครับ
แต่ในเพศหญิงเนี่ยส่วนใหญ่แล้วไอตัวปุ่มปุ่มคลิตอริสเนี่ยนะครับมันจะเล็กแล้วก็สั้นเพราะเนี่ยจริงๆก็ไม่จำเป็นต้องไปขลิบไม่จำเป็นต้องไปทำอะไร
ครับ ครับ อืม
ทำทำความสะอาดได้ง่ายอยู่แล้วนะครับมีพวกขี้ไคลอะไรก็เช็ดออกล้างออกได้นะครับ
ครับอาจารย์ ครับ แล้วอย่างนี้อาจารย์ เวลาที่ได้รับการขลิบเนี่ยนะฮะ หรือว่าการผ่าตัดออกไปทั้งปุ่มเนี่ยนะอาจารย์
ครับ ครับ
ผลกระทบที่จะเกิดขึ้น หรือว่าผลข้างเคียงที่จะเกิดขึ้นกับร่างกายของคุณผู้หญิงนี่มันจะมียังไงบ้างฮะอาจารย์
จริงๆแล้วถ้าทำอย่างถูกต้อง
ครับ
ทางทางทางศัลยศาสตร์ทางศัลยกรรมถูกต้องนะครับนั่นก็คือว่ามีความสะอาดมีการเย็บแผลโดยผู้ชำนาญใช้ไหมถูกต้องใช้เครื่องมือที่สะอาดสุดยอดเนี่ยนะครับก็ถือว่า
ครับ
ผลข้างเคียงเนี่ยน้อย
ครับ
แต่ว่าจะทำไปทำไมทำไปเพื่อตัดอวัยวะหนึ่งเพื่อให้ไม่มีความรู้สึกทางเพศจริงๆมันก็เป็นความเชื่อที่ผิดเพราะจริงๆแล้ว
อืม ครับ ครับ
การที่ผู้หญิงเนี่ยจะมีความรู้สึกทางเพศเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับปุ่มนี้ปุ่มเดียว
ครับครับ
มันยังมีส่วนอื่นๆอยู่อีกนะฮะหลายหลายส่วนของผู้หญิงนี่ที่จะทำให้มีความรู้สึกทางเพศได้เพราะเนี่ย
ครับ
การที่จะตัดปุ่มนี้ไปแล้วจะบอกว่าลดความรู้สึกทางเพศได้หมดเลยนี่ก็ไม่จริง
ครับ
นะครับแล้วก็การตัดปุ่มนี้เนี่ยก็ไม่ จะว่าไม่มีข้อเสียอะไรแค่ว่าความรู้สึกทางเพศอาจจะหายไปบ้างเท่านั้นเองนะครับ
ครับ อ๋อ ครับอาจารย์ บ่อยครั้งครับอาจารย์ที่เราพูดถึงเรื่องราวของการผ่าตัดศัลยกรรมเนี่ยนะครับอาจารย์แล้วก็อาจจะด้วยเหตุผลด้วยความไม่สะอาดหรือความไม่ถูกต้องตามหลักอนามัยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะอาจารย์
ครับ ครับ
ก็มักจะพูดถึงเรื่องของการติดเชื้อแล้วก็เสียชีวิต แต่ว่าในกรณีนี้เนี่ยฮะอาจารย์
ใช่
คือตัวเด็กหญิงวัย สิบสาม ปีที่ได้รับการผ่าตัดขลิบอวัยวะเพศเสียชีวิตตั้งแต่ขณะที่ผ่าตัดเสร็จเรียบร้อยอาจารย์
ครับ
อันนี้อาจารย์มองว่าน่าจะเป็นเพราะอะไรฮะอาจารย์
เอ่ออันนี้ผมก็ไม่ทราบเลยนะครับแต่ว่าสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นจากภาวะติดเชื้อนั่นแหละ
ครับ อ๋อครับ
น่าจะเป็นภาวะติดเชื้อมากที่สุดหรือว่าถ้าไม่ติดเชื้อก็ต้องเป็นภาวะเลือดออกผิดปกติแต่เนื่องจากว่าอันนี้มัน
อ๋อ
เล็กน้อยมากนะครับจะเลือดออกขนาดเสียชีวิตเลยมันก็เป็นไปได้ยากเพราะเนี่ยน่าจะเกี่ยวข้องกับการติดเชื้อมากกว่า
ครับอาจารย์ อืม ครับ
นะครับหรือไม่ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเด็กอาจจะมีโรคประจำตัวอื่นแล้วคุณหมอเขาทำแล้วก็ไม่ไม่มีการฉีดยาชาระงับความรู้สึกที่ดีพอ
โอ้โฮ
ก็จะทำทั้งที่เจ็บปวดหรือที่เราเรียกว่าทำแบบสดๆเลยนะครับ
ครับ
ความรู้สึกก็ยังเต็มร้อยอยู่ก็อาจจะทางส่งผลเสียทำให้เด็กเนี่ย
ครับ
มีหัวใจล้มเหลวได้
โอ้โฮนะฮะอาจารย์
นะครับ
เอาละฮะ แต่ว่าเรื่องนี้คงไม่ต้องให้อาจารย์ฝากอะไรนะฮะว่าจริงๆแล้วควรหรือไม่ควรทำเนี่ยนะฮะอาจารย์นะฮะ
ครับ มันก็ผิดอยู่แล้วครับผม
เอาคุณผู้ชมครับ สามข่าวผ่านไปเรียบร้อยแล้วข่าวนี้แหมฟังแล้วก็ยังรู้สึกหวิวในช่องท้องอยู่เลยฮะอาจารย์ ช่วงหน้ากลับมาครับในช่วงรามาแคร์กับกิจกรรมโฮมแคร์ของเรานะครับ วันนี้เราพูดอีกหนึ่งเรื่องที่เชื่อมโยงอีกสักนิดหนึ่งเหมือนกันนะฮะกับเรื่องที่เราพูดเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็คือโรคเริม
ครับ
แต่ว่าวันนี้เป็นโรคงูสวัสด์นะอาจารย์
ครับ ใช่ครับคล้ายๆกัน
ครับ
ต่างกันเล็กน้อยครับ
นี่อ่ะมาติดตามกันช่วงหน้าครับ